รยความปลอดภัยโดเร็วก่อนนําไปแปรรูปเพื่อช่วยเหลือผผมว่าผมคิดไม่ผิดที่คิดมีฝันนั้นยิ่งใหญ่ฝันถึงชีวิตที่มั่งคั่งอนาคตที่มั่นคงฝันถึงบ้านหลังโตๆที่ผมมีความสุขได้ทุกมุมบ้าน มีสนามหญ้ากว้างๆให้ลูกๆได้วิ่งเล่นมีห้องครัวที่พร้อมให้ภรรยาของผมได้สนุกกับการทำอาหาร รถเก๋งคันใหญ่ที่ให้ความปลอดภัยกับผู้เราทั้งครอบครัวแต่ความเป็นจริงในชีวิตผมต้องแพ้พ่ายกับรายได้ที่เป็นไปตามเกณฑ์ที่ถูกต้องของนโยบายองค์กรรายได้ที่เป็นไปตามกำหนดกฎเจณในแต่ละปี รายได้ที่เป็นอัตราคงที่แต่ขึ้นช้าเลอเกินแม้จะทุ่มเทให้กับองค์กรอย่างสุดตัวถึงจะเป็นรายได้ที่แน่นอนแต่มันกลับไม่เคยทำให้ฝันของผมเป็นจริงได้สักทีทุกวันนี้ผมเจ็บปวดทุกครั้งที่ต้องคอยบอกตัวเองว่าสิ่งที่ผมทำได้ก็เพียงลดความฝันของตัวเองลง ใช่ผมคงต้องลดความฝันของตัวเองลงตราบที่ผมยังเป็นมนุษย์ในรูปแบบเช่นนี้มนุษย์เงินเดือน